ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันรายการสาระต้องรู้นะครับ อ่า วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับ mindset ของ Hedger แล้วก็ mindset ของ Trader Trader ในที่นี้หมายถึง Trader Direction นะเนาะ จะมีมุมมองที่เป็นส่วนสุดต่างกันสิ้นเชิงเลยอ่าฮะ เมื่อก่อนตินก็เคยเป็น Pure Direction มาก่อนนะเนาะ แต่ก็มาศึกษาด้านการเป็น Hedger มาประมาณ ห้า ปีละ จริงๆกว่าละ กว่า ห้า ปีละ เพราะว่าเริ่มตอนนั้นก่อนโควิดประมาณปีหนึ่งอะเนาะ รู้ข้อดีข้อเสีย สอง ด้านเนาะ แล้วก็ผ่านโควิดหนึ่ง ผ่านทรัมป์หนึ่ง ผ่านทรัมป์สอง ผ่านไบเดนสงครามยูเครนเนาะ อ่าฮะ ก็จะมาช่วยเล่าให้ฟังว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ จริงๆ Hedger เนี่ย มันมีมุมมองของการป้องกันความเสี่ยง แล้วก็ลดพวก volatile เนาะ แล้วก็เวลาที่เราจะเทรดเราจะมองที่ long term เลย คือมองระยะยาวว่าเราจะได้อะไรบ้างเสียอะไรบ้าง ในขณะที่เทรดเดอร์เราเน้น profit เนาะ กำไรอันเกิดจากระยะที่ตินชอบเรียกเนาะ แล้วก็มองระยะสั้นเป็นหลักเนาะ อ่ะฮะ แล้วก็เวลาเทรดเรามองว่าแบบ เฮ้ย มันจะไปใกล้หรือมันจะไปไกลโน่นนี่นั่น อ่า อันนี้เราจะมองเรื่องการปก เอ่อ ป้องกัน ป้องกันเป็นหลัก ป้องกันเป็นหลักเนาะ แล้วก็ดูว่าผลตอบแทนที่ได้มันคุ้มค่ากับ risk ที่เสี่ยงหรือเปล่าเนาะ เออ จริงๆเดี๋ยวมีข้างล่างอีกที่ตินเขียนเสริมไว้ให้เนาะ เขียนเสริมเอาไว้ให้ อันนี้คือ pattern ตามปกติ อ่า เราเข้าใจตลาดแบบคนเทรด หรือเราเข้าใจบริหารตลาดแบบคนบริหารความเสี่ยงมันมีสองอย่างจริงๆแล้วเราควรจะถ้าให้ดีเราควรจะเป็นได้ทั้งสองอย่างในตัวเนาะ ก็คือสี่อย่างที่ต่างกันเนาะ ก็คือเป้าหมายมุมมอง เวลา แล้วก็จุดวิธีการคิด แล้วก็การวัดผลเนาะ ที่ไม่เหมือนกัน เป้าหมายเราทำกำไรจากทิศทางเนาะสำหรับ Direction ส่วน Hedger เราเน้นปกป้องเงินต้น ปกป้องเงินต้น แล้วพอเรามีเงินต้นปุ๊บ เราก็สามารถเอาเงินต้นอะเอาไปทำอย่างอื่นต่อได้ เช่น เอาไปเสริม lending เอ่อ เอาไปทำ protective call ที่ได้ time decay แทนเงินปันผล อ่า หรือจริงๆจะกินเงินปันผลด้วยแล้วกิน time decay ด้วยก็ได้เนาะ อ่าฮะ มุมมองด้านเวลาอันนี้น่าจะเป็นระยะสั้น แล้วก็ระยะเวลาไม่แน่นอน จริงๆแล้วไอ้คำว่าระยะเวลาไม่แน่นอนอ่ะ มันมีคำเรียกอยู่คำหนึ่งว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของตลาดเป็นใจไม่เป็นใจเนาะ มันทำให้เรา control ด้านเวลาไม่ได้ แต่ Hedger เรา control ด้านเวลาได้เนาะ อืม อันนี้เนาะก็คือจุดเริ่มต้นคิด ก็คือเริ่มต้นมาเราต้องคิดก่อนว่าเราจะ bet ว่าเราจะ L หรือว่าเราจะ short หรือว่าการ bias ส่วนอันนี้เราจะเน้นป้องกันหรือเน้นชดเชย อือฮะ ป้องกันกับชดเชยต่างกันไง ป้องกันคือเราไม่อยากเสีย ชดเชยคือเราเสียไปแล้วเราจะเอาอะไรคืน อันนี้เนาะ การวัดผลเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ผลตอบแทน แล้วก็อันนี้เป็นความเสี่ยงต่อผล ต่อผลตอบแทนคือยอมเสี่ยงมากได้มากยังไง อ่า แบบเรามี max drawdown แค่นี้ เราจะได้แค่นี้ อ่า ถ้าเรายอม max เรา เรายอมให้พอร์ตเรามี max drawdown น้อย เราก็ได้น้อยตามไปด้วยเนาะ อ่าฮะ ข้อสอง เดี๋ยวข้ามไปข้อสามก่อนเนาะอ่าฮะ ความเห็นและความเข้าใจต่อโลกของการเทรดและเก็งกำไรไม่เหมือนกันอ่า Trader Direction เนอะเรามี short future สมมุติว่าตลาดจะลง สมมุตินะ มีข่าวลือว่าตลาดจะลงแรง เทรดเดอร์เราก็ short future เนาะหรือไม่ก็เปิด long put เนาะเพื่อหวังเอากำไรเนาะอ่าส่วน Hedger เรามีหุ้นอยู่สมมุติอ่ะคนที่อ่าสมมุติคนที่เขาไปซื้อพวกกองทุน แล้วลดหย่อนภาษีเงี้ยเขาจะมีมุมมองที่เหมือนโดนมัดมือมัดเท้าอะว่าแบบเฮ้ยดูดิเหมือนโดนหลอกขายว่าเหมือนโดนหลอกขายกองทุนลดหย่อนภาษี ได้ลดหย่อนภาษีมานิดเดียวแต่หุ้นแบบดอดาวไปเยอะกว่าที่ลดหย่อนภาษีเยอะเลยในขณะที่เขาทำอะไรไม่เป็น คือทำอะไรไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงอะไรไม่ได้ แต่ความเป็นจริงแล้ว ถ้าเกิดเขา short call เป็นอ่ะเขาก็จะ short call กระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาจากหุ้นที่เขามีอยู่ได้เนาะอือฮึ อันนี้บอกว่าเป็นซื้อ put เพื่อป้องกัน downside เนาะไม่ได้กะว่ารวยคล้ายๆเหมือนกับว่าแบบให้มันแค่ชดเชยกันอะเหมือนคล้ายๆแบบดอดาวห้าพันเออพูดผิดดอดาวห้าหมื่นฉันเอาคืนแค่สองหมื่นห้าอย่างนี้เป็นต้นเนาะเวลามันเด้งกลับมามันก็จะ cover กันเนาะอ่าหรือว่าใช้ short call ก็ได้ เพื่อเผา time value ไปสองด้านแทนเนาะแต่อันนั้นก็ต้องแบบ มีพลังด้านการ เอ่อมีต้องเรียกว่าไงเดียมีความรู้นิดนึงอ่ะไม่งั้นมันมันทำยากหน่อยนึงนะฮะหรือว่าจริงๆแล้วพวกตรงนี้มันเอาไว้ป้องกันความเสี่ยงพวก เรานำเข้าส่งออกก็ได้ สมมุติว่าตินเมื่อก่อนนี้เคยแบบนำเข้าโมเดล figure มาขายไงตินก็ยังจะต้องมีมุมมองการ hedge พวก อัตราแลกเปลี่ยนเอาไว้เนาะ สรุปตรงนี้คือเรามีเจตนาไม่เหมือนกันนะเนาะเจตนาไม่เหมือนกันความเสี่ยงที่แบกรับก็ผิดกันลิบลับอ่าเดี๋ยวข้างล่างๆอ่ะเดี๋ยวมันจะมีอย่างอื่นที่ตินอยากจะบอกว่าไอ้จุดที่มันแตกต่างกันจริงๆเลยอ่ะระหว่าง Trader Direction กับ Hedger มันมีอยู่บางอย่างที่มันทำให้มันเป็นจุดชี้ขาดว่ามันแบบมันไม่เหมือนกันเลยอือฮึ อันนี้ตินบอกว่าสรุปตรงนี้มันเป็นสรุปขั้นต้นเนาะสรุปขั้นต้นก็คือเจตนาไม่เหมือนกันการแบกรับความเสี่ยงก็ต่างกัน ยังไม่นับรวมว่าเทรดเดอร์เนี่ยชอบวัดผลเป็นเงินสดด้วยนะคล้ายๆเหมือนกับว่าแบบดูพอร์ตว่าเอ้ยตอนนี้ฉันเหลือเงินเท่าไหร่ดูพอร์ตว่าตอนนี้ฉันเหลือเงินเท่าไหร่จากแบบหนึ่งล้านไปสองล้านสองล้านไปสามล้านสามล้านไปสี่ล้านในขณะที่ Hedger ที่มีความสามารถได้ asset allocation อ่ะเขาจะสามารถ flow ไปเก็บสินทรัพย์ที่เป็น store of value ได้ดีกว่านะอันนี้ยังไม่นับเลยนะแค่แบบว่าการวัดผลออกมาเป็นเงินน่ะ ก็โดนเงินเฟ้อเผาด้วยด้วยด้วยอัตราทบต้นแล้วนะเผื่อแบบบางคนไม่รู้เนาะอ่ะสมมติเดี๋ยวลอง ทำรูปให้ดูจริงๆก็เคยทำให้ดูหนึ่งครั้งสมมุติว่าเราเติมพอร์ตหนึ่งล้านอ่ะแล้วพอร์ตเราโตไปสองล้าน สอง เอ็ม อันนี้ก็คือเราจะโดนเงินเฟ้อเผาไปตามเงินสดที่ค้างอยู่ในพอร์ตนะก็คือสมมติเงินเฟ้อเผาปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่ะอันนี้เราก็สูญเสีย value ไปละ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเรา เก็บเงินเป็นเงินสดเราก็โดนไป หนึ่งแสน value นะไม่ได้พูดถึงจำนวนตัวเลขเนาะส่วนนี้ก็โดนเงินเฟ้อเผา สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ตรงนี้จะโดนไป สองแสน เพราะว่า มีเงินสดทบต้นเป็น สองล้านไง เราก็จะโดนเผาไปอัตราก้าวหน้าไปเรื่อย สมมติว่าวันหนึ่งเทรดไปเรื่อย มีเงินเป็น สิบ เอ็ม อ่ะ เขาก็จะโดนเงินเฟ้อเผาไป หนึ่งล้าน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ก็จะกลายเป็น หนึ่งล้านตรงนี้เนาะ อ่าฮะ ทำไมเทรดไปแล้วเขาไม่รวยขึ้น เพราะว่าเทรดเดอร์มันถูก fix มุมมองไว้จบแค่นี้ แล้วทำให้แบบต่อให้เทรดได้ไปเรื่อยนะ ชีวิตตรงนี้จะโดนเงินเฟ้อเผาไปรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเขาไม่สามารถทำ asset allocation ได้ แล้วไม่สามารถ ทำให้มันเกิดการที่ ถ้าเกิดสินทรัพย์บางชนิดอ่ะมันดอดาวแล้วเขาไม่สามารถเรียกค่าชดเชยคืนได้ เขาก็จะโดนเงินเฟ้อแบบนี้เผาไว้เรื่อย แต่เขาก็จะคล้ายๆเหมือนกับว่าหลอกตัวเองว่าเงินในบัญชีธนาคารเขามีเยอะขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว value เขามันหายไปเนาะตรงนี้ อือฮึ อ่ะ ข้อถัดมาข้อสี่ คนทั่วไปมักเข้าใจผิด Hedger กลัวแพ้ไงก็เลยป้องกันความเสี่ยง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เนาะ ยังไงก็แพ้อยู่แล้ว ยังไงเวลาเรา bet ไปเราก็แพ้อยู่แล้วครับ มันต้อง มันไม่มีใคร bet ถูกชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่พอเรารู้ว่าเราจะแพ้อยู่บ้างอะ เราก็เลย มีการป้องกันความเสี่ยงไปได้ไปบ้างอย่างเทปที่ อย่างเทปก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึง protective put protective call เนาะ มันก็คือการเก็งกำไร direction เหมือนกัน แต่ว่าเราป้องกันความเสี่ยงได้กับเราขยาย ขยายตัวทรงกราฟ ขยายค่าโวมันได้เนาะ เราไม่ต้องรับ risk เต็มเนาะ มันก็คือเหมือนการเปิดไฟหรี่ อืม ส่วน The Trader Direction เก่งกว่าเพราะกล้าเสี่ยงมันไม่เกี่ยวเนาะ ความกล้ามันเกี่ยวกับ edge เนาะ edge ก็คือเคยเล่าให้ฟังไปแล้วเหมือนกันในเทปก่อนๆนู้น ก็คือ edge คือ เอ่อ คล้ายๆเหมือนระบบที่ได้รับการยืนยันแล้วเนาะ ว่าแบบเทรดไปแล้วร้อยตาพันตาแล้วพอร์ตฉันจะโตเนาะ อ่า แล้วก็วินัยที่เข้มแข็ง ไอ้เรื่องวินัยที่เข้มแข็งเนี่ย มันพูดกันยาก คือตอนสมัยเราเป็นวัยรุ่นเนี่ย เราก็มีวินัยที่เข้มแข็งได้ แต่พอสมมตินะ สมมติแบบตีนเนี้ยเริ่ม เริ่มแก่แล้ว ตีนก็จะบอกตัวเองว่าแบบตีนไม่อยากมีวินัยที่เข้มแข็งจ๋าแล้วอะ อยากจะแบบเทรดชิลๆอะ อยากเทรดชิลๆ อยากภาพใหญ่แล้วก็การันตีความแน่นอน เพราะว่าพอร์ตก็เดี๋ยวมันก็ snowball ค่อยๆ snowball ไปเอง มันจะเหมือนกับ มันจะเหมือนกับ เดี๋ยวตีนเล่าไปเลย คล้ายๆมันจะเหมือนกับว่าแบบเรา เราเคยเปิดร้านแล้วเราเปิดร้านแบบได้มิชลินสามดาวมาแล้วอะ สมมติพอเราเคยเปิดร้านได้มิชลินสามดาวมาแล้วปุ๊บอะ แล้วเราไม่อยากแบบไปตึงเหมือนกับตอนสมัยเราเปิดร้านแบบให้ได้มิชลินสามดาวอะ เราเหลือมิชลินดาวเดียวได้ไหม หรือเราไม่เอาดาวแล้ว เราอยากได้แบบให้ร้านมันแค่คนเยอะคนเต็มก็พอ แล้วไม่ต้องทำให้มันแบบได้มาตรฐานมิชลินสามดาวแล้วอะ เออ ตรงเนี้ยมันเลยเป็นจุดชี้บ่งว่า เออ ต่อต่อไปอะ Hedger อะ ยิ่งพออยู่ในตลาดมานานมากเกินไป แต่ละคนแต่ละคนจะเริ่มมี สิ่งที่อยากให้ drop ด้านวินัยลงมา แต่กำไรไม่ได้ลดลงเยอะนะ แต่ drop ด้านวินัยลงมา คือไม่ต้องแบบ กดจ๋าไม่ต้องรอ breakout ให้มันแบบตรงแท่งตรงเป๊ะ อะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบบเหลื่อมกันบ้างได้นิดหน่อย แล้วมันมีการปรับต้นทุนได้เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามันมีการ hedge ได้ ได้บางส่วนอะ แค่นี้มันก็จะทำให้เราแบบเทรดแล้วแบบสบายขึ้นนะเนาะเทรดแล้วสบายขึ้นไม่ต้องวินัยจ๋ามากเนาะ อืมเพราะมันลดความผันผวนในตัวได้เนาะอ่า แล้วก็อย่างหนึ่งที่เทรดเดอร์ Direction ไม่ได้ก็คือการ snowball เนาะการ snowball ทำไมไม่ได้ เราลองดูดิ เราลองดูภาพนี้เล่นๆดูก็ได้ อันนี้คือตินทำมาขำๆเฉยๆ ก็คือ สมมุติเทรดเดอร์คนนี้เทรด อาร์ อาร์ สองต่อหนึ่งอ่ะ day one ก็ได้ไม่ใช่ day one ก็ได้หนึ่งปีแรกเขาก็ได้อ่ะอาจจะบวกหนึ่ง เนี่ยเทรดหนึ่งบวกมาหนึ่งปีที่สองเทรดสองบวกสองอันนี้คือแบบพยายามจะ snowball ขึ้นไปนะ ปีที่สามเทรดสามแล้วโดน loss loss ทั้งปีนะ รวมกันกลายเป็นลบสามเพราะว่าเวลา Direction snowball เนี่ย มันจะมันมันจะเป็นเกมที่เข้าไปเบิ้ลตรงส่วนของ อาร์ อาร์ ตรงนี้หลายคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแบบ เฮ้ยเทรดไปพอพอร์ตโตนิดนึง เวลาลบแล้วมันลบเยอะ เทรดไปพอร์ตโตนิดนึง เวลาลบมันลบเยอะทำให้พอร์ตไม่ไปไหนเนาะ เพราะมันจะติด loop ของ Risk Reward แบบนี้เนาะ ในขณะที่คนที่เป็น Hedger เขาสามารถ snowball ไร้ความเสี่ยงได้เนาะ snowball ไร้ความเสี่ยงอีเวนต์มันมันจะหน้าตากลายเป็นไง มันจะกลายเป็นแบบ คล้ายๆเหมือนเงินปันผลทบต้นแบบตะเกียบ อ่ะสมมตินะ พอร์ตเริ่มต้นสิบ อ่ะ พอร์ตโตมาหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ดทีนี้เสร็จปุ๊บเริ่มต้นถัดมาของก้อนถัดมามันจะเป็นสิบเอ็ด อ่าทีนี้เสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นตรงนี้มันจะกลายเป็นสิบสองจุดหนึ่งอ่าพอสิบสองจุดหนึ่งปุ๊บทีนี้ เออพูดผิด เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ทีนี้เสร็จปุ๊บถ้าเกิดเทรดไปต่ออีกอ่าทีนี้เสร็จปุ๊บจะกลายเป็นไงตรงนี้ก็จะกลายเป็น สิบสองจุดหนึ่ง ตรงนี้จะกลายเป็นอะไรตรงนี้ก็กลายเป็น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง อย่างนี้ต่อต่อต่อไปเรื่อยๆทีเนี้ย เงื่อนไขของของการกลิ้งของของลูกหิมะเนี่ยมันจะทำให้พอร์ตอะ แรกๆมามันจะดูเหมือนช้าแต่ตอนหลังๆไปพอเวลามันกลิ้งไปเรื่อยๆมันก็จะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเนาะเหมือนกับลูกหิมะกลมๆที่มันหล่นมาจากยอดเขาอะแรกๆมามันก็กลิ้งเล็กๆแต่เดี๋ยวพอนานๆไปปุ๊บมันก็จะกลิ้งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะอันนี้คือคือ mindset ปลายทางของคนที่เป็น Hedger เนาะในขณะที่ Direction เนี่ยเวลาเราสเกลปุ๊บอะมันจะติดกับดัก อาร์ อาร์ เนาะอันนี้เราตินอยากให้เราลองไปศึกษาต่อหรือเราอาจจะลองคิดดูว่าพอร์ตเราอ่ะมันเคยประสบพบเจอความเสี่ยงแบบนี้ไหมว่าแบบเอ้ยโตๆไปแป๊บนึงปุ๊บพอเราไปเบิ้ลพอเราไปเพิ่มไม้ปุ๊บพอร์ตยุบพอเราไป ลดไม้ปุ๊บเทเทเทใหม่ปุ๊บบวกดีพอเราไปเพิ่มปุ๊บพอร์ตยุบอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวชีวิตมันก็จะวนเวียนเนาะคล้ายๆเหมือนกับว่าแบบเทรดไปสองปีละเทรดไปสี่ปีละทำไมชีวิตมันมันไม่ไปไหนมันมันไม่ได้ไม่เสียมันไม่ได้เสียด้วยนะแต่มันจะกลายเป็นไม่ได้ไม่เสียแล้วเสียเวลาฟรีเนาะ อืม ทีนี้เสร็จปุ๊บ พอเราเข้าใจสองมุมมองนี้แล้วเรียบร้อยอ่ะ การเป็น Hedger ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย Hedger จ๋าเลยนะ อ่า มันจะทำให้เสียโอกาสค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะเราแบบจะมี max drawdown ที่ค่อนข้างสูงแล้วเราจะต้องแบบ อ่ะ รอเผาแบบมหาศาลมากเลย มันจะทำให้เราเสียโอกาสการเก็งกำไรไปอยู่บ้าง แม้ว่าบางช่วงตลาดมันก็จะง่าย แต่เราก็จะเสียโอกาสไปเนาะ อันนี้หมายถึง Hedger ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วน Trader ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันมีความสูญเสียที่จะเสี่ยงทั้งพอร์ตด้วยเหมือนกัน เช่นสมมติเราไปโดนฟอร์เข้าไปเจ็ดฟอร์ครั้งหนึ่งไปเผลอเล่นหุ้นปั่นโดนเจ็ดฟอร์โดนนู่นโดนนี่เข้าไปปุ๊บอะ เฮด เอ่อ เทรดเดอร์เนี่ยจะมีความเสี่ยงที่แผลงๆอยู่บางส่วนที่ เหมือนมันเหมือนช่วงไม่ดีหรือช่วงตอนนั้นมันดวงอับเฉาพอดีแล้วแบบทำให้แบบ มันมีอะไรมาบังอ่ะแล้วทำให้แบบเกิดการโดนจับเข้าลูกบอลดำอ่ะแล้วเราก็จะลบลบเยอะเนาะบางคนไอ้เรื่องลบเยอะตรงเนี้ยมันแก้ไม่ได้แล้วอาจจะเสียหายทั้งพอร์ตแล้วเอาคืนไม่ได้เลยก็มีนะอันนี้มันเป็นความเสี่ยงของเทรดเดอร์แต่ Hedger มันจะไม่มีอีเวนต์นั้นแต่แค่ว่าอาจจะเสียโอกาส ตินก็เลย เป็นคนที่เรียกสิ่งตรงกลางนี้ว่า semi direction ก็คือตินอ่ะเป็นคนที่เป็น pure direction มาก่อนก็คือเทรด direction ธรรมดาได้แหละแต่ก็มาศึกษาด้านการเป็น Hedger ด้วยตินก็เลยชอบคำว่า semi direction นะหมายถึงฉันจะเก็งกำไรทิศทางไปด้วยนั่นแหละแต่ว่าฉันก็จะ hedge ไปด้วยในตัวเพื่อลดความผันผวนลดโน่นลดนี่กำไรอันเกิดจากระยะก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามีเผา time decay ด้วยนะอาจจะได้ไม่สุดตามเพื่อนหรือเหมือนแบบสมมติแบบตอนโควิดหนึ่งเนี้ยคนอื่นอ่ะ เขาอาจจะบวกเต็มข้อเลยนู่นนี่นั่นของติงก็บวกไม่เต็มอ่ะแต่ของติงก็จะได้เรื่อยๆเนิบๆไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะเหมือนกับการฟิวชั่นของโงเทนคูดอะเนาะอ่าแต่ก็ snowball ได้ไงอ่าคุม risk ได้ไม่ overtrade snowball ได้แค่นี้จบคือเป้าหมายในชีวิตของ Hedger คือการ snowball อย่างเดียว snowball ไปเรื่อยๆอ่ามันอาจจะไปมันอาจจะรวยช้าหน่อยแต่ว่ามันรวยยั่งยืนนะอ่า อีกอย่างหนึ่งระหว่าง Trader Direction กับ Hedger ที่เป็น Semi Direction นะคือถ้าเป็นเทรดเดอร์นะอันนี้เราต้องตีความดีๆนะเพราะเรื่องนี้อาจจะแบบลึกนิดนึง ตีความดีๆคนที่เป็น head คนที่เป็น Trader Direction เนี่ย เริ่มต้นมา ในสมองเขาอ่ะมันเหมือน กับเขาต้องเดาก่อน ต้องเดา something อ่ะให้ถูก ถ้าเขาเดาถูกไม่ S ไม่ L ก็ S ถึงมีสิทธิ์ได้ตังค์เนาะก็คือ win เนาะ win ได้ตังค์อ่าแต่ในฐานะ Hedger Hedger นะ Hedger จะไม่ต้องเดา Hedger จะรอให้ตลาดมันบอกก่อนเช่นเบรกไปก่อนตลาดเบรกไปละเดี๋ยวฉันเติม short put ตามไป ไม่ซีเรียสได้มากได้น้อยได้ระยะเต็มไม่เต็มอะไรก็ไม่ซีเรียสแต่จะรอให้ตลาดมัน บอกก่อนว่าให้เรากดอะไรอันนี้คือ Hedger อาชีพเลยนะเขาจะไม่เดาแต่เราลองสมมุติดูนะอีเวนต์น่ะที่มันเกิดขึ้นในใจของของคนที่เป็น เป็นเทรดเดอร์เป็นนาย A อ่ะ กับคนที่เป็นนาย B อ่ะ จะต่างกันนะ คนนี้ต้องเดาทรงกราฟให้ออกก่อนถึงจะได้ตังค์เช่น สมมติ เอ อาร์ เค อย่างนี้ก็ได้ เนี่ย ตลาดมันเบรกอย่างเงี้ยไปแล้ว อย่างเงี้ยเราเรียกตกรถแล้วถูกไหม แต่ถ้าเกิดสมมติเราเห็นวันเนี้ย อ่ะ หรือไม่งั้นตินทำการบ้านไว้ก่อนก็ได้ อ่ะ สมมติ สมมติตินทำการบ้านไว้ก่อน เออ เจอพี่เขากดไลค์พอดี อ่ะฮะ อ่ะ สมมติตินทำการบ้านไว้ก่อนเนี้ย อ่ะ อันนี้เนาะทำการบ้านไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษา มีเว็บหนึ่งหนึ่ง แล้วรอเบรก หนึ่งจุดศูนย์ห้า ตรงนี้ปุ๊บ รอเบรก หนึ่งจุดศูนย์ห้า เนี่ย มันคือมุมมองของการเป็น Trader Direction ก็คือเราต้องมีแผน เราต้องเดาไว้ก่อนว่าถ้ามันเบรกอย่างนี้ เราถึงจะซื้อ เช่น อ่ะ เมื่อวานนี้เนาะ มันก็เบรก หนึ่งจุดศูนย์ห้า มาปุ๊บ วันนี้มันก็เบรกขึ้นต่อขึ้นต่ออย่างนี้เนาะ อ่ะ อันเนี้ยมันคือ simulate ของการเป็น Trader Direction ก็คือเราต้องเดาก่อน มีแผน วางแผนให้เรียบร้อย ราคา ผ่านจุดตัดสินใจ เรามีวินัยที่ดีในการซื้อ ซื้อเสร็จปุ๊บ เรามี stop loss นู่นนี่ มีการคำนวณ อาร์ อาร์ ไว้อย่างดี อันนี้คือ pattern ของของการเป็นเทรดเดอร์ใน A เนาะ ส่วนถ้ามันเป็นใน B อย่างเงี้ย ตลาดมันเบรกขึ้นแล้ว เรากด short put ตาม เรายิง protective put protective call อะไรตามไปด้วยก็ได้ หรือเรายิง synthetic synthetic short put ตามไปก็ได้ มัน มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีวินัยจ๋าขนาดนั้น ก็ทำให้เราทำเงินได้เนาะ อ๋อฮะ แต่อันนี้ไม่ได้มาสอนว่า Hedger เทรดยังไงเนาะ แค่มาเล่าให้ฟังว่า เฮ้ย สิ่งที่มันแตกต่างกันระหว่าง Trader Direction อะกับ Hedger ที่เป็น Semi Direction เนี่ย มุมมองตรงนี้จะต่างกันมาก จะต่างกันตรงนี้ลิบลับเลย ระหว่างเดาก่อนกับไม่ต้องเดา รอให้ตลาดมันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเราค่อยกำหนดแผน หรือจริงๆ พอถ้าเกิดอยู่ในตลาดมานานอ่ะ แผนมันจะมีอยู่เกือบทั้งหมดแล้วว่าในใจว่ามันกดอะไร พอร์ตตอนนั้นฉันพอร์ตว่าง หรือตอนนั้นฉันพอร์ตตึงแล้ว อี อี เหลือน้อย เหลือลดลงมาครึ่งแล้ว มันควรจะกดอะไรอะไรเงี้ย อือฮึ นี่เนาะ ยังไม่นับรวม เรื่องไอ้นี่เนาะ Hedger ที่มีความสามารถได้ Asset Allocation จริงๆแล้วของเราสาระต้องรู้เนี่ยประมาณ สิบ อี พี ก่อนหน้า มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Asset Allocation เยอะ เพราะติงอยากบอกหัวใจของการ Diversify เนาะ ก็คือ Asset Allocation อ่ะ มันช่วยให้พอร์ตเรามันเป็นอมตะได้ยังไง แต่จริงๆอ่ะ ไอพอร์ตไอไอการที่พอร์ตเราเป็นอมตะแล้วอ่ะ มันยังหลีกหนีไม่พ้นของของการโดนดอดาวนะ เช่น Asset หนึ่ง Asset สอง Asset สาม Asset สี่ Asset ห้า อย่างสมมุติอ่ะ คนเทรดน้ำมันมา ออย เขาอาจจะมีดอดาว คนเทรดทอง หรือมีหรือมีทองคำอยู่ในพอร์ตอยู่แล้ว เช่นเป็นทองแท่งเงี้ย เขาอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ตอนนี้ทองเขาขึ้น อ่า ในขณะที่น้ำมันเขาลงเนาะ หรือค่าเงินวอนนะ ที่วันนั้นพูดไว้นะ ค่าเงินวอนก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะเทรด หรือบางคนบอกว่าฉันซื้อเงินเยนไว้ ฉันก็โดนดอดาวจากเงินเยนลงมาเยอะ Y E N เยน เนี่ย มันจะมีมุมมองตรงนี้ที่มันแตกต่างกันของด้าน asset allocation แต่เออของเออของด้าน asset allocation แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็น hedger ด้วย แล้วเป็น asset allocation ได้ด้วย การที่ oil มันมีดอดาว การที่เยนมีดอดาว มันสามารถเอาส่วนดอดาวตรงนี้ไปสร้างผลตอบแทนได้ หรือเรียกว่าการชดเชยความเสี่ยงตรงนี้ได้ โดยทันทีอ่าฮะก็คืออ่าจะเรียกว่าไงดี จะเรียกว่าเอาตังคืนได้ทันทีก็ได้โดยไม่ต้องรอ cycle ของตลาดอะเนาะ มันเลยทำให้ความสามารถด้านการเป็น Hedger ของเราเนี่ย เสริมไปกับ asset allocation เนี่ย มันจะแบบซุปเปอร์ของเสือติดปีกที่พอร์ตมันเป็นอมตะสองชั้นอะคล้ายๆเหมือนทำสูตรอมตะติดแล้วนะ แต่คุณน่ะมีอมตะซ้อนในอมตะอีกชั้นหนึ่งอีกอะ <laughs> มันแบบเป็นความปลอดภัยของชีวิตระดับสูงสุดเลยเนาะที่บางทีพี่ชิเขาชอบเรียกคำว่าแบบชีวิตมันมี secure อ่าในขณะที่ Trader Direction อะมันต้องรอให้ตลาดเป็นใจอะรอให้ตลาดเป็นใจยังไง คือติงอยากจะบอกว่าบางคนเนี่ยเชื่อว่าเทรดได้ตังค์เนี่ย สมมตินะอ่ะเนี่ยฉันเทรด เอ เค อาร์ เนี่ย เอ เค อาร์ พุ่งไปข้างหน้า ฉันได้ตังค์ฉันกลายเป็นคนเก่ง แต่ความเป็นจริงแล้ว ไอ้ความไอ้ความเก่งของเราอ่ะมัน based on สิ่งที่เขาเรียกว่าตลาดมันมอบมอบโอกาสให้นะ คือถ้าเกิดสมมติ เอ เค อาร์ มันไม่เบรกต่อให้เราวางแผนมาดี แล้วมันกลายเป็นเบรกเฉียงลง เนี่ยเบรกเฉียงตรงนี้แล้วลงไปแทนลงยาวไปเลย สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมันก็สูญเปล่า สิ่งที่เรารอมาทั้งหมดมันก็สูญเปล่า อย่างเงี้ยตอนสมัยแรกๆอ่ะครูติงเขาบอกว่าเนี่ยเวลาเราได้ตังค์อ่ะเราไม่ต้องบอกตัวเองว่าเราเก่งนะ แต่เราได้ตังค์อ่ะเราต้องบอกตัวเองส่วนหนึ่งว่าเฮ้ยตลาดมันเป็นใจเว้ยตลาดมันเอื้ออำนวยเว้ยตลาดเขามอบให้มอบให้มอบอะไรให้เรามอบโอกาสให้เราแค่เป็นคนที่คว้าโอกาสเป็นแค่นั้นเอง แต่เราอะเป็นคน control ทรงกราฟไหม control แบบเอ่อให้มีใครมาซื้อต่อเราเยอะๆไหมคำนวณไหมว่าแบบเฮ้ยขึ้นไปเว้ยอย่าถือเอ้ยไม่ใช่พูดผิด <laughs> ขึ้นไปอย่าเพิ่งขายเว้ยมึงถือไปก่อนพูดมันจะขึ้นไกลอะไรอย่างเงี้ยคือตรงนี้ทั้งหมดอ่ะมันไม่ใช่ความสามารถเราเลยนะแต่มันเป็นสิ่งที่ตลาดมอบให้ในขณะที่ Hedger อ่ะไม่ต้องมอบอะไรให้ฉันเลยเดี๋ยวฉันสร้างเองหมดว่าจะแบบการเผา time decay เวลาไม่เดินย้อนกลับเวลาเดินหน้าทางเดียวไม่มี false break นู่นนี่นั่นหรือการ control พอร์ตการ control risk อะไรพวกนี้ Hedger จะเป็นคนที่รังสรรค์สร้างสรรค์เองกับมือทั้งหมดโดยที่ไม่เกี่ยวกับทรงกราฟเลย คือต่อให้ทรงกราฟมันยึกยือยึกยือยังไงก็แล้วแต่ Hedger จะ control ได้หมด นี่เนาะมันก็เลยทำให้แตกต่างกันเนาะอ่าฮะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเราต้องเลือกทางใดทางหนึ่งนะ บอกแล้วว่าเราสามารถใช้ทั้งสองอันน่ะแบบฟิวชั่นน่ะได้เลยติงก็ยังชอบ semi direction มากมากกว่า Hedger pure เนาะอือฮึ ก็อาจจะแหงแหละ เพราะว่าเกิดมามันเป็น pure direction มาก่อนยังไงมุมมองต่อการเทรดทิศทางมันก็ต้องแบบมีมีมุมมองความเห็นดังขึ้นในใจอยู่แล้วเนาะ อันนี้บอกไปแล้วเนาะว่ามันเหมือนเปิดร้านมิชลินสามดาวแต่เราไม่อยากได้ดาวแล้วอะอ่าฮะ อันนี้เนาะเป็นรูปให้ดู เช่น สมมติตลาดไม่ไปไหนพอร์ตสุดท้ายมันจะกลายเป็น short straddle ไปเนาะ ส่วนถ้าเกิดมันไป sideway down แต่ถ้ามันลงไม่เร็วมันจะกลายเป็น coverage call ก็คือเรามี T-Dex แล้วเราก็ short short call ลงมาเรื่อยๆเนาะ เราจะได้ทั้งระยะและทำ ดี เค แล้วก็ชดเชยดอดาวไปในตัว ในขณะที่ตอนนั้นวายุภักษ์เข้ามาเนาะ ตลาดก็มีข่าวดีวายุภักษ์เราขึ้นค่อนข้างเร็ว แล้วก็ยิง synthetic short put ในขณะที่พอวายุภักษ์หมดปุ๊บ ตลาดก็ลงแรงแรงมากเลย ก็คือเราก็ยิง synthetic short call ลงมา เออตรงนี้ต้องเป็น short call นะ เขียนผิด อืมยิง short call ลงมาเนาะอ่าแล้วก็ลงเร็วมาก แล้วก็มาเจอ Trump tweet ตรงนี้อ่าฮะ ไอ้ตรง Trump tweet ตรงเนี้ย คือพอร์ตเราน่าจะโดน เอ็ม เอ ซี ดี ค่อนข้างเยอะ แล้วก็สูบ margin เยอะเนาะ เพราะว่าตลาดมันขึ้น margin แล้ว พอตลาดมันวกกลับอีกที เราต้องเปลี่ยนไปใช้ protective put ละ เพราะว่าเราต้องเรียก อี อี คืนบางส่วนเนาะ ในขณะที่การมี short ที่ปีกสองด้าน ในขณะที่มี long ที่ตรงกลางอ่ะ สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็น iron condor เนาะ สุดท้ายแล้วตอนเราหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา ตอนเราออก future ไปเสร็จอ่ะ มันจะกลายเป็น iron condor เนาะอือฮึเรื่องนี้ติงก็เลยมาแบบแซวพี่ๆน้องๆที่แบบรู้จักกันว่าแบบจริงๆอ่ะไอ้กลยุทธ์อ่ะมันไม่ใช่เราเป็นคนกำหนดนะทรงกราฟกับตลาดมันเป็นคนกำหนด ถ้าเกิดเรากดเป็นอ่ะกดไปตามที่ตลาดมันบอกว่าเราต้องกดอะไร หรือพอร์ตเราหน้าตามันเป็นยังไงเราต้องกดอะไรต่อ จะสังเกตได้เลยว่าพวกนี้ทั้งหมดอ่ะมันไม่ใช่มาจากตินคิดว่าตินอยากจะกดอะไร แต่ตลาดมันเป็นตัวบอกว่าตลาดมันอยากให้ตินกดอะไร <laughs> นึกออกไหมมันจะต่างจากอ่าเทรดเดอร์ที่เป็น direction ว่าเอ้ยฉันต้องเดา ฉันต้องเดา เช่นสมมติแบบเนี่ย TFEX เนาะ TFEX เอ้ย วันนี้เช้ามา เฮ้ย เหมือนตลาดจะเท อ่า เช้ามาเนี่ย เปิดโดดปุ๊บเทละ หลุด low ก่อนหน้าละ เอ้ย ตีนึกว่าน่าจะแบบลงไปละพักข้างล่างเลย ใต้ตรงนี้ อ่า แล้วมันลงใต้ อี เอ็ม เอ สองสามด้วย อ่ะ กลายเป็นเบรกกลับมา แถมเบรกขึ้นไปเหนือตรงนี้ด้วย อ่า ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นิดนึง ก็เลยต้องกลับมาช่วยทำการบ้านหุ้นเนาะ แต่มันก็ยังเสี่ยงอะไร เสี่ยงกับการเป็น wave B เนาะ เพราะว่า Sto ตรงนี้ขึ้นค่อนข้างเร็วเนาะ แล้วก็เป็นหน้าหลังเขาที่ Sto ค่อนข้างขึ้นค่อนข้างเร็ว แต่ก็ไม่แน่ เพราะตรงนี้มันเป็นครึ่งทางไปแล้ว อ่า อาจจะต้องรอดูการพักตัวอีกทีว่าถ้าตรงนี้มันพักตัวนานแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี Day มัน cross ทีนี้มุมมองของขาขึ้นมันก็จะยากไปเรื่อยๆแล้ว มันจะกลายเป็น เอ บี ของ wave ห้า แล้วก็เป็น เอ บี ของรอบอีกทีนึงเนาะ อือฮึเนี่ยตรงนี้มันก็ต้องมานั่งอ่านตีความเนาะสำหรับคนเป็น Direction เนาะ ส่วนสำหรับคนที่เป็น Hedger ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือถ้าขึ้นต่อก็ยิง Positive Put ต่อ แต่ถ้าลงก็อาจจะเติม Short Call หรือว่าออกตัว Long Put ที่ซื้อ Positive Put มา เราก็จะได้กำไรอันเกิดจากระยะ แล้วก็เด้งขึ้นมาก็เป็น Rebalance ออก Air Future อะไรไปเก็บตังค์นู่นนี่นั่นปรับต้นทุนอะไรว่ากันไปต่อ แต่แค่อยากบอกว่าคนหนึ่งอ่ะ ต้องเดาให้ออกก่อนก่อนที่กราฟจะเกิด ส่วนอีกคนหนึ่งไม่ต้องรอให้กราฟเกิดก่อนแล้วค่อยเราค่อยกดก็ได้อ่าฮะอ่า ตรงนี้เนาะ สุดท้าย มันเหมือนกับ ถ้าเราเคยเล่นดัมมี่อ่ะหรือเราเคยเล่นโป๊กเกอร์หรือเราเคยเล่นเกมไพ่อะไรก็ได้ที่มันต้องมีจั่วๆหรือเขาแจกมาให้เราอ่ะเราก็ตีไปตามหน้าไพ่แค่นั้นเอง สมมติเราเคยเล่นโป๊กเกอร์ที่มันเปลี่ยนได้สองใบ หรือเราเคยเล่นดัมมี่อย่างเงี้ยเขาแจกมาให้เราเจ็ดใบ สมมติเราเล่นสี่ขาใช่ไหมเขาแจกมาให้เราเจ็ดใบ เราก็จะตีตัวที่ไม่ใช่ออก แล้วเราก็จั่วตัวที่มันเข้าคู่เข้า เข้าตองเข้าเรียงของเรา นึกออกไหมครับ เนี่ย คนที่เป็น hedger มันจะเหมือนกับคนเล่น คนเล่นดัมมี่อะเนาะ คนเล่นดัมมี่ คนเล่นโป๊กเกอร์ก็คือแบบ เราเล่นไปตามหน้าไพ่ครับ เราไม่ต้องคิด ส่วน คนที่เป็น direction ก็คือคิดก่อน คิดก่อนว่าต้องทำยังไง แล้วก็ถ้ามันเหมือนกับที่ฉันคิดแบบ A แบบ เอ เค อาร์ ตะเกียมันเหมือนกับที่ฉันคิด ฉันถึงได้ตังค์ แต่ถ้าไม่เหมือน ก็คือ เอ่อทำงานฟรี เช่น ไม่เบรกไม่เสียตังค์นะ แต่ก็ทำงานฟรีไป หรือเรารอ buy on dip ราคามันไม่ลง เราก็ทำงานฟรีไปอ่า พอเข้าใจมุมมองเนาะ mindset หลักๆของ Hedger แล้วก็ Trader เนาะ ถ้าเป็นวัยรุ่นเราอยากเทรดเราเทรดไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดสมมติเบื่อแล้ว ไม่อยากจะวินัยจ๋าแล้ว ตินว่า Hedger ในตอน ท้ายครึ่งหลังของชีวิตอะสมมติเราแบ่งครึ่งๆแล้วกันนะ ครึ่งแรก ไม่ต้องตามจริงก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดครึ่งแรกของของชีวิตเทรดเดอร์ของเราอะสมมติระยะทางทั้งหมดมี ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ครึ่งแรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะ แล้วเก็งกำไร pure direction ไปก็ได้ ส่วนอีกครึ่งท้ายอะ มันควรจะมีมุมมองของ asset allocation เนาะ ที่ทำให้พอร์ตมันเป็นอมตะเนาะ แล้วก็ Hedger เนาะ ที่มันสามารถเรียกความเสี่ยง ชดเชยความเสี่ยงอะไรเราคืนได้หมด อันนี้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครึ่งหลัง ตินมองว่าตรงเนี้ยมันเป็นความพอดีของของชีวิตแล้ว แล้วไม่ใช่ว่าพอเราไปฝึก Direction ฟรีมันไม่ฟรีนะ เพราะว่ายังไง Direction เราก็ได้ใช้ตลอด เพราะมันเอามาเสริมกับอันนี้ก็ได้ เสริมกับอันนี้ก็ได้ อือหือ โอเค ประมาณนี้ ไว้ค่อยวันหลังค่อยมาเล่าอะไรให้ฟังใหม่ งั้นวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ